สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube มนุษย์ดำซิ่งฮะ
พูดดังๆก็ได้
นะ วันนี้มานับเฟืองท้าย เจ้าคันม่วง
สุดท้ายแบบไม่เกะ
แบบไม่ต้องแกะ
ไม่รู้ว่ามันถูกไหมพอดีเอา
เผาข้างนะฮะ
มีคนใน Facebook อ่ะ นี่ไงตรงยังวะ โดยการหมุนเพลากลางแล้วก็ดูเพลาข้างว่ามันกี่รอบ สองรอบ แล้วเราจะนับว่าเพลากลางมันมันหมุนเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องไปหมุนเพลากลางครับ จะนับดูว่า
เดี๋ยว สองรอบนะเว้ย
เพลาข้างนี่หมุนกี่รอบ
ให้ให้เพลาข้างมันออกสองรอบ
หมุนสองรอบนะฮะ
แล้วก็บอกหยุด ไม่รู้ว่าถูกไหมนะครับเพื่อนๆ มาดูกัน
หนึ่งรอบละ พอพอพอตรงละ
ประมาณสามสามจุดหกอ่ะ
ฝั่งนี้สองรอบ เพลากลาง สามจุดหก พอไปดูในตารางที่เขาไล่มาได้เท่าไหร่นะ
มันเป็นเฟืองเทอร์ฮีโน่มันเป็นเฟืองสิบเอ็ดสี่ศูนย์อ่ะเย็ดเค
สิบเอ็ดสี่ศูนย์
พอแต่วิ่งเป็นร้อยกว่า พระเจ้า
รถแรง
ต้องเปลี่ยนครับ
สิบเอ็ดสี่ศูนย์ห้าสิบเอ็ดสี่ศูนย์
ไม่งั้นไม่ไหว อันนี้ขนาดนี้ก็วิ่งขึ้นโบแบกเต็มกล่องก็ไปได้อยู่นะฮะ แต่มันรถมันช้ำ ต้องเปลี่ยนครับไม่รู้ว่าถูกไหม วิธีนี้ไม่รู้ว่าถูกไหมโดยที่ไม่ต้องแกะ แต่ว่าหาดูแล้วไอ้ที่ มีพวก รหัสติดเลขติดก็ไม่มีนะฮะน่าจะหลุดออกแล้วมั้งเขาบอกว่าฮีโน่ไม่กล้ามีอันนี้ไม่มีนะครับ หาไม่เจอ ไม่มีบอกนะเว้ย ไม่มีบอกนะฮะ
ยกโลสองข้างเพื่อหมุนล้อนับเลขเฟืองท้าย
น่าจะถูกนะไม่รู้นะ
ร้อน
มันได้ประมาณ
นี่เนาะตาราง
สาม สามจุดหกอะครับ
สามจุดหกก็สิบเอ็ดสี่ศูนย์
เป็นเฟืองเท่าไหร่ สิบเอ็ดอะเพราะว่าเป็นสิบเอ็ดแน่นอนวิ่งเป็นร้อยกว่าเหยียบยังไม่หมดนะนะเหยียบแค่สองพันนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นเฟืองไหนกันครับเพื่อนๆใครใช้ ซีรีส์ห้าร้อยรถนอกเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี เน้นงานแบกเต็มกล่องครับงานโครงการอะไรงี้ก็เล่นเฟืองไหนกันครับ แนะนำกันได้ครับ
อืม น้ำเปลี่ยนเลย ผ่อนละ เรียบร้อยครับ ใครมีวิธีแนะนำเฟืองท้ายก็ใต้คอมเมนต์ได้เลย นี่เจ้าคันม่วง
วันนี้แกะดูนะฮะ
หมวกอยู่นั่นครับหมวก
สิบเอ็ดมันวิ่งไม่ได้หรอก
สิบเอ็ดวิ่งไม่ได้เขาบอก
สิบเอ็ดเฟืองนอกเว้ย ขนาดรถห้างพวกร้อยสี่ห้าร้อยเจ็ดห้ามัน มันเฟืองเป็ดนะ ไม่เลงได้ไงอะรอบสามพันวิ่งไม่ถึงร้อย รถห้าง พวกร้อยสี่ห้าร้อยเจ็ดห้า
เอาคลิป
เฟืองมันช้า เฟืองเป็ดถ้าคันนี้ใส่เฟืองเป็ดเฮ้ย
อัน อันนี้มันเร็ว สิบเอ็ดสี่ศูนย์
ไม่อยากพลาดเลย
รถดำซิ่งดินด่วน
อีกเจ้ย ได้นานแล้วเพิ่งติด
โอลดานะ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ นับเฟืองท้ายด้วยการหมุนล้อ เพลากลางและเพลาข้าง
ไม่รู้ว่าถูกไหม
พาดูรอบคัน
น่าจะถูกอ่ะสิบเอ็ดอ่ะวิ่งหนีไม่พ้นสิบเอ็ดดูเฟือง
น่าจะถูกน่าจะถูก บ๊ายบายครับ
ชุดแต่งออกมาแล้วชุดแต่ง
กระจกนาซาหายหมด
เดี๋ยวคนส่งจับ ยาก
ทะเบียนก็ได้มาละ เรียบร้อย เจอกันคลิปหน้าครับผม
ลืมด้วยเด็กไอลืมด้วย